แทงสวนวะ อาวุธไหม
สวนเหรอ
เออ
ผมว่าจะผมว่าจะตามน้ำเด็
มึงจะตามน้ำนะ
อืมตรงๆแล้ว
กูว่าจะแทงสวนวะ
เอาแล้วแต่
เรียบร้อยแทงสวน ไม่เข็ด ไม่เข็ดหลาไปจริง
ไม่เข็ด
เออคนเราไม่เข็ดอะนะ
อย่านะ อย่ามาโสงันนะ
ไป
อันเนี้ยก็ทีทีละโลเอ้ยใจเย็นนะ
เฮ้ย ไม่ม่วงก็ยังไม่ออก
อ่ะ
เอากูกดเทโลนี่หว่าเออว่ะ เออเดี๋ยวเทโลกันก่อน
ก็พี่กดหนึ่งโลเมื่อกี้
ตกใจหมดนึกว่าสิบแล้วม่วงยังไม่ออก
ผมถามพี่อ่ะพี่กดทีละโลใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ดู กลัว
ทอง นี
โอ้
่
ไม่ท้องง่ายหรอก
นี่
ดาบนี้เอาอยู่
แบบยู
เท่าไหร่วะ สิบสอง
อ่าสิบสองครับ
ยี่สิบสองไอ้เท
โอ้โห
พ
เอาไง
โอ้
อ่ะ โอ้ยตกใจ เอ้ยเอา ออกอันนี้เหรอ
เออ
อควาโอ้โห โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงไปหลุดอะไร
มันเป็นหลุดหลุดอาวุธหลุดเลดอ่ะ โอ้แทงสวนกูได้เรื่องไหมเนี่ย
Nope. เมื่อกี้ยี่สิบสองสามสิบสอง
ไม่ต้องนับใหม่แล้วมันออกทองไปแล้วเดี๋ยว
เออเออใช่ไหมสิบ
สิบ เอายี่สิบ ถ้าเหลือร้อยหกสิบนะคงจะไม่ไม่อันนี้ต่อแล้วต้องไปตัวละครแล้ว
ยี่สิบ สี่สิบ
หนิงก็ <laughs> หนิงกลัว
มาอาวุธได้ยังไง
นี่ถ้าอีกสิบไม่ออกแล้วไปตัวละครก่อนแน่นี่
เออต้องไปตัวละครก่อนแล้วพี่
เออ โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องไปตัวละครแล้วอ่ะ
ไปก่อนแล้ว มา
ไป สิบ
ศูนย์เลยใช่ไหมนี่
เออนี่ศูนย์เลยเนี่ย
เออสิบ เอาสามสิบออกไหมล่ะ
ได้
นะสามสิบออกฮะเดี๋ยวคุยกับ จี เอ็ม ก่อน
<laughs> ออกเลยออกเลนนะพวกกูไม่มีการันตีนะ
เฮ้ยอะไรไปพูดอะไรอย่างนั้นโอ้โห
<laughs>
จีเอ็มกำลังป้อนข้อมูล
มันหลุด มันหลุดอยู่แล้วก็กูแบบโอ้โหสามตู้ติดแบบไม่หลุดเลยอ่ะ
ซาคุย จี เอ็ม เป็น เอ ไอ ไงได้ยินว่าหลุดเลทนี่มันป้อนหลุดเลทให้แล้วนั่นนี่
<laughs> เวน
โอ้
อะไรวะโอ้นี่สามสิบเนี่ยไม่ออกเลยเนี่ย
สามสิบ
เฮ้ยจะหลอดมาแล้วเว้ย
วิตลอด
ขอจะหลอดรัวๆไหม
สิบสี่สิบออกทอง
นี่สี่สิบหัวสี่สิบไม่ออกยาวอะ
เออ
สี่สิบไม่ออกนี่ยาวมากเลย โอ้เจ
สี่สิบ สี่สิบแล้วมั้ง
นี่ห้าสิบไปนี่
เออห้าสิบเนี่ยห้าสิบครับ ไปหกสิบ
ออกเธอหกสิบโอ้
โอ้
ลึกจัด ขออย่าอย่าถึงแปดสิบเลยนะ โอ้ชาลอตออกตัวเดียวเองเทพ
อ่ะ สิบเจ็ดสิบ
ชาลอตออกตัวเดียวเอง
เนี่ยออกทองแล้ว
เจ็ดสิบก็ไม่ออก
อุ้ย โอ้ ทีละทีละหนึ่งไหม
เออทีละหนึ่งดีกว่าวะ
เจ็ดสิบอ่ะ
อ่ะเจ็ดเอ็ดอ่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด ทองป้าบ
ไม่ไม่ต้องหลังเจ็ดห้าแล้วอย่างเงี้ย
เจ็ดสองนี่เจ็ดสามอาจจะมาก็ได้ จะไปเจ็ดสาม
เจ็ดสามก็ยังม่วง
นี่นึกว่าอย่างเงี้ย
ใคร โอ้ยอย่าคนเล่รัวๆเลย
เจ็ดสี่ เจ็ดห้าต้องมาแล้วแหละงั้น
เจ็ดห้าเจ็ดหกแหละเรทกูละประมาณนี้แหละ
เจ็ดห้า
ไม่เคยถึงแปดสิบสักทีหนึ่งหรอก
เจ็ดหก
เจ็ดหกมาเถอะ ยังอุตส่าห์จะไฟเนาะ
เจ็ดเจ็ด ทองแล้ว
โอ้เจ็ดสิบก็ไม่ออกไอ้เที่ยวกูแปดสิบแน่เลยแปดสิบหลุดเลท
เฮ้ย ว่าเจ็ดแปด ว่าเจ็ดแปดนะ เจ็ดแปด
แปดสิบหลุดเลท
เจ็ดแปด
เออ
มาเจ็ดแปดเออ
เจ็ดแปดเว้ย
เอา
มาโมนาเฮ้ย
มา เฮ้ยเทพน้ำไม่หลุดโอ้โห
ไม่หลุด โอ้โหสี่ตู้ติดไม่หลุด
ไอ้ไรเอ้า อะไรเจ๊โคกดีขนาดนั้น
สุดจะว่า ไปอาวุธต่อเลย
โอ้โห เกินไป
โอ้ ไม่หลุดก็ดีแล้ว
อาวุธเราไปสามสิบแล้วเนาะเมื่อกี้
เออ
อืมสามเอ็ดอ่ะสามสอง
ดับสามสองให้มันครบจำนวนก่อน โอเคทีนี้ทีละสิบ
สามสองอ่ะ
สี่สองไงนี่
สี่สอง เนี่ยเห็นไหมให้ จี เอ็ม นั่งดูด้วยเป็นงี้แหละเออ
โอ้โหฝันฝันเออมาก็ดีจักได้อยู่ โอ้แต่ชาลอตออกตัวเดียวน่าเกลียดมากเลย
ห้าสิบสอง ห้าสองกดแปดอันไหมหรือกดที่สิบเลย สิบเลยนะ
สิบเลย
อืม
เย้
เฮ้ย
เขาเว้มาไอ้พวกเออสมุดแฟกอะไรพวกนี้ไม่มาเลยเว้ย เนี่ยออกทองแล้วอันเนี้ยการันตีออกทองมันหกสิบสองแล้วอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยตกใจ เดี๋ยวคน
แดงม่วงอยู่
โอ
อื้ อไงล่ะบอกแล้ว
เชี่ยเอ้ย
บอกแล้วอย่าไปสวนมัน
กูไม่น่าสวนเลย โอ้โห ด่าไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เอาไอ้ห้าสิบ
นี่ถ้ากูไม่แทงสวนนี่กูมีการันตีไปแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าสามสิบนี่ผมว่าออกนะ
เบิ้ลเถอะ
นะ
โอ้ม่วง ยับเยินยังวะ
อีไม่ยับเยินหรอกตัวละครออก
เออแต่ตัวละครออกไวไม่หลุด ไม่หลุดก็ถือว่าดีแล้วสำหรับตัวละครอ่ะ
อืม อ่ะอีกสิบโลนี่ออกแล้ว
เฮ้ย เฮโซมึงมาบ่อยมาก กูเปิดตู้ถาวรก็มา
นี่ทองครับ อืมแสงไม่ถึง
เสียงไม่ถึง
<laughs>
ไปเอาให้หมดห้าสิบนี่เลย เอาไปเลย ชิงชิว
หกสิบมาห้าสิบมา
ไป อันนี้ห้าสิบนี่นี่
มาเออไม่มา
โอ้ห้าสิบก็ไม่มาว่ะ
ได้อยู่
ต้องเปิดร้านค้างานเนี้ย
เนี่ย ร้านค้าเอ้ายังไม่ซื้อมีอีกพี่ไอ้ทองนั่นอีก
ใช่
ข้างหน้าเออเนี่ยได้ยังโอ้ยี่สิบสองโลโอ้ได้อยู่แล้วแหละ
ยี่สิบสองสุดท้ายเลยนี่
ยี่สิบสองท่าไหนตั้งไม่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สุดท้ายเลยนี่
หกสิบอ่ะออกทองแล้วนี่
เออ
การันตี
ไม่มีการันตี
การันตีเออพี่แทงสัวเอ้ยพี่แทงมันได้ออกมันออกตรงเนาะ
กูแทงสวนไง เออมันออกตรง เออสมุนนี่มา
มาฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ฮึบ โอ้ย ฮึบโอ้ย
ปึ๊บ อุ้ยอย่างนี้เอาสุดท้ายแล้ว
โอ้ กูอยากจะร้องไห้เหี้ย แม่งเอ้ย หลุดแบบหลุดยับเลย
บอกแล้วอย่าไปสูด
โอ้เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นค่าผ่อนอ่ะอ๋อ โอ้โห ไม่น่าสวนเลยกูกูคิดแล้ว
นี่แหละ
ล็อกไปเลย ล็อกไปเลย
ได้
อย่าเป็นเหมือนกูเพื่อน
เรามาดูประวัติกันสักอ้าว ไหน
ประวัติแม่งไม่มีเลยมึงไม่เคยเปิดอาวุธไง
ได้แล้ว
ไปเลย
ทองเลยนี่
浮世の風景は幾
เฮ้ย
千年も変わらないという。
คนไม่เคยเปิดเริ่มแรกมันจะดวงดี
人の世とはこうも白露と泡のように。
ต้องหกสิบแล้วนี่ สามสิบไม่ออกมันยาวดันหกสิบเลยแหละ
สี่สิบออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยของแท้
เออของแท้ของแท
ของแท้
้
ไปเอาดาบเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
อ่า
โอ้โห
ไอ้ทอง
เจ็บ
เบิ้ลไหมอ่ะเบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลเถอะ
เก้า
โอ้ยตกใจ
หมด
โอ้เราไม่เคยเบิ้ลกับชาวบ้านเขาเลยอ่ะ
อืม
เราแม่งสายฟรีเกินไปเปล่าวะ เกมเลยไม่ให้เบิ้ลกูเลย
เบิ้ล
นับใหม่นี่สิบนี่
สิบ
つれづれなるままに日暮らし、
ไปยี่สิบยี่สิบออกเลยนี่เนี่ย
すずりに。
โอ้
แสงทองออก
โอ้
มาเลยดาบนี่ชั่วโมงนี้
สอง สาม สี่ ห้า ฟักอืมหก
วิ่ง
เจ็ด
โอ้
แปดโอ้
ยเชี่ยตกใจธนู ไปอู้
โห
เชี่ยตัวอาวุธมึงใจร้ายจังวะ
เก้าสิบแล้ว
แต่มึงมีการันตีแล้วเทพ มึงได้ค่าชะตาแล้วเพื่อน ยังไงต่อไปก็ออก
อ่ะ สิบ อืม การันตีอาวุธทางอะไรเลย
เออการันตีทั้งอาวุธทั้งอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้แต่เสีย แต่เสียค่าอาวุธไปเยอะเหมือนกันนะ
ยี่สิบ
ไป
สามสิบ
สามสิบ
โอ้โหไม่
ออกหกสิบแล้วนี่ ไม่มีเหลือไปให้เทพไม้เลยไง <laughs> ทีเนี้ย
สี่สิบ โอ้โห
สี่สิบก็ไม่ออก
ห้าสิบ
มันยาวมันยาวยันหกสิบเลย
浮世の風景は幾
ไปหกสิบไปเลย
千年も変わらないというの。
อืม
จบ
人の
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
世とはこうも
เดี๋ยว
白露と泡のように
หกสิบแล้วนะ
儚い。
เนี่ยเนี่ยข้างก่อนอ่ะผมกดอาวุธเนี่ยอาวุธผมไม่ออกหกสิบอ่ะมันไปออกเจ็ดสิบอ่ะ
โอ้มึงจะ มึงจะลึกตู้อาวุธอะไรขนาดนั้น
หกเอ็ด
เอาเอาแค่เจ็ดโลพอละ
หกสอง
โอ้หกสองยังไม่มาอีกนะ
หกสาม
โอ้
หกสี่ไปเจ็ดสิบเอ็ดอีกแน่นอน
หกสี่
มาแล้วโอ้โห
โอ้มึงเสียค่าอาวุธไปเยอะมากเลยนะเทพ
ใช่ จากสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบอะ
สองร้อยหกสิบเจ็ด
หายหายไปร้อยยี่สิบกว่า
สองร้อยหกสิบเจ็ดเหลือเนี่ย
เสียค่าอาวุธไปเยอะ <laughs> เออไปอย่างน้อยอันนี้ก็มีการันตี กดอีกสิบก็มาแล้วเนี่ย
สาม หกสี่ มาไวเถอะหกห้าเนี่ยมาไปเนี่ยหกห้าเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวห้ามาไปให้กูประหยัดโลไปเทพไม้ใช่ไหม
อืม
โอ้
หกห้า
ไปอีกสิบเลยเทพไปอีกสิบเลย
อ่ะ เจ็ดห้า
เนี่ยเจ็ดห้าเนี่ย โอ้ไม่ออกว่ะ
แม่งเอ้ยกูแตะแปดสิบตลอดเลยได้ไงวะเนี่ย
<laughs> เจ็ดห้าก็ไม่ออก โอ้ชาลอตตัวแรก
เจ็ดห้า
ไปกดเทโล อีกห้าโลนี่ต้องมาแล้ว
เจ็ดหกมาแล้วนี่
เก็บร้อยยี่สิบโลไว้เทพไม้ดีกว่า
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เฮ้ย แปดเจ็ดอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ลึกจัด เอามึงแปดสิบจริงๆ
เจ็ดแปดอาวุธแม่งกอยลึก
โอ้
จู เจ็ดเก้า โอ้
ชาลอตเราออกน้อยจังวะ
เจ็ดเก้า แปดสิบ
โอ้แปดสิบเลยปะเนี่ย
โอ้โห แม่งเอ้ย
โอ้เอามึงสุดจริง
อาวุธก็สุด
เอออันนี้ก็ถึงแปดสิบ
ตัวละครแม่งสุด
นี่ถ้าไม่มีการันตีนี่คือแบบ หนักกว่านี้อีกนะ
ใช่